สวัสดีครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งนะครับ ลูกชายนะครับลูกชาย KF31 นะครับอายุสิบเก้ามื้อนะครับนี่ครับ แม่เพิ่นก็เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ แม่เพิ่นเป็น เอฟ หนึ่ง เป็น ลูกสาวของอุ้ย เป็นลูกสาวของ เอ็ก เค ห้าสามหกนะครับ การนี้ลูกเพิ่นครับ อายุสิบเก้ามื้อนะครับอุ้ยหัวส้นดากครับ นี่ครับ หูสีได้นะครับ อายุเป็นสิบเก้ามื้อ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวนะครับผมผสมแยกเพศไว้นะครับปกติต้องเป็นตัวเมียนะครับ แยกเพศคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมได้ตัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ว่า เป็นตัวผู้นะครับ หัวมาไก่นะครับ คนเลี้ยงซอยกันนี่แหละครับ มาหน่อยนะครับ ต้มต้มไปลูก นะครับผมก็จะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับพัฒนาการมันเป็นอย่างไรนะครับ มันก็กำลังเริ่มหัดเลี้ยหญ้าหัดกินดินนะครับนะครับ อันนี้แม่เพิ่นนะครับแม่เพิ่นก็สูงอยู่นะครับประมาณร้อย สี่สิบบวกนะครับ ผมก็จะถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเป็นผลิตผลของผมนะครับ นะครับ ที่เราจินตนาการไว้นะครับใส่พอยังจะออกมาจังใดจังใดนะครับมันจะเป็นไปตามจินตนาการบ่นะครับ หนึ่งแต่ว่าตัวนี้ก็ผิดพลาดไปนิดนึงแล้วครับจากเลือกให้เป็นตัวเมียเป็นตัวผู้นะครับ แต่เราก็ดูแลต่อไปนะครับ ว่ามันจะขึ้นมาเป็นอย่างไร คืออาจจะขึ้นมางามเป็น สามารถที่เป็นพ่อพันธุ์แบบบ้านๆได้นะครับ เราก็สิเบิ่งดูแลมันต่อไป เบิ่งครับ หัวอายุสิบ เก้ามื้อครับ มันก็เริ่มได้กินหญ้ากินดินกินหยังแหน่นะครับขี้มันก็เริ่มเป็นสีดำแล้วครับ ขี้มันก็สิมีดำแหน่เหลืองแหน่นะครับแต่เหลืองก็คือขี้น้ำนมนะครับ ดำก็เป็นพวกดินพวก หญ้านะครับ แมงนี่ผมก็จะปล่อยตลอดนะครับปล่อย ปล่อยเพิ่นไว้นะครับ เขาในสวนยางบ่แม่นสวนยางผมดอกครับสวนยางนาครับ เพิ่นบ่ได้กรีดบ่ได้หยังนะครับผมก็หัวไฟฟ้ากั้นไว้แล้วก็ปล่อยเข้ามาเลยนะครับ คันเพิ่นกรีดยามใดผมก็ลำบากแล้วครับ เบิ่งครับ เบิ่งใกล้ๆครับ สีเพิ่นหูเพิ่น นะครับ เอามาลูกมา ตอนคลอด ตัวใหญ่มากนะครับออกมาช่วงประมาณ เกือบตีหนึ่งนะครับผมมาดึงออกนะครับ โทรหาหมอหมอบ่ได้รับโทรศัพท์นะครับผมก็เลยจำเป็นต้องทำคลอดเองนะครับแม่นี่ผมทำคลอดเองสองเถื่อเลยครับทั้งสองเถื่อเลยครับแม่นี่ บักอ้ายเพิ่นนี่กับ เค เอฟ หกแปด เนาะครับ เพิ่นนี่ก็ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพัฒนาการเพิ่นก็สิถ่ายลงเรื่อยๆนะครับเบิ่งพัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับทุกสามเดือนสองเดือนสามเดือนห้าเดือนนะสิถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งไปนำกันครับว่าการ ผสมของผมนี่ มันสิเป็นอย่างไรนะครับผลิตผลของผมนี่ที่ผมจินตนาการไว้วางไว้นี่มันสิเป็นอย่างไรนะครับผมก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดข้ามขั้นตอนโดยที่ซื้องัวงามงัวหยังมาเลยนะครับเพราะหยัง หนึ่งนะครับเงินทุนเฮานะครับ เงินทุนเฮามีนะครับเฮาก็เลยต้องต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ ตามสิ่งที่เฮามีนะครับ คอยผสมไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับไอ้ข้าวต้มนี่แหละครับเพิ่นก็มาซอยเลี้ยงตลอดนะครับ ข้าวต้ม เอาครับผมสิปิดคลิป ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับใน ลูกงัว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับอายุสิบเก้าวันนะครับไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเด้อครับผมก็สิเฮ็ดคลิป หน้าเกี่ยวกับเพิ่นต่อไปนะครับ อีกจัก สองเดือนหรือสามเดือนนะครับเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของพัฒนาการของร่างกายเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายลงให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับสวัสดีครับ